สวัสดีครับ เจอกันนะฮะกับบ้านพี่ที่แอดิเลดครับผม วันนี้ผมก็นั่งอยู่ใน park เล็กๆ แถวๆบ้านพักที่ผมอยู่แถวๆโฮสเทลนะครับ ผมอยู่แถวๆ Pulteney Street นะครับ ก็คือถ้าเดินตรงไปเนี่ยนะครับ ก็เนี่ยฮะทางนี้นะ ตรงไปทางเนี้ยนะฮะ ก็จะถึง London Street เลย คือเข้าตัวเมืองเลย ใกล้มากเดินประมาณสัก 1 กิโลเท่านั้นเองนะครับ ใกล้สุดๆ ก็สะดวกสบายฮะ วันนี้อากาศประมาณ 11-12 องศากำลังเย็นสบายเลย ถือว่าไม่หนาวมาก แต่บางวันแปลกนะฮะ อุณหภูมิมากกว่านี้แต่โคตรหนาว วันนี้อยากจะมาพูดคุยแชร์กันนิดนึงแล้วกันว่าเรื่องการใช้ชีวิตในออสเตรเลียครับ ใช้ชีวิตยังไงครับ ให้ประหยัด คุ้มค่านะครับ อันนี้ต้องบอกเลยว่าคลิปนี้นะ ขึ้นคำเตือนไว้ก่อนเลยว่าเหมาะกับสายประหยัดครับ ใช้ชีวิตง่ายๆนะครับ ไม่ได้แบบสิ้นเปลืองมากอะไรอย่างนี้ แล้วก็อยู่ได้นะครับ ต้องบอกงี้ว่าคราวที่แล้วผมพูดในเรื่องของโฮสเทลไปแล้วที่ผมอยู่ใช่ไหมครับ week หนึ่งถูกมาก ผมเชื่อว่าถูกสุดในแอดิเลดละนะฮะ105 เหรียญต่อ week นะครับ มีทุกอย่าง คราวนี้เราพูดถึงเรื่องอาหารการกินเรื่องการใช้ชีวิตบ้าง ต้องบอกก่อนว่าเราเป็นคนไทยใช่ไหม เราอยู่ไทยกันมาหลายสิบปี ผมอยู่ในไทยมา 20 กว่าปี 30 ปีประมาณนี้นะครับ 30 กว่าปีแหละ เพราะว่าอยู่ต่างประเทศไม่กี่ปี อ่ะ อยู่ไทยมาขนาดนี้แล้ว เรากินอาหารไทยมาทั้งชีวิต บางคนบอกโอ้มันต้องติดอาหารไทย มานี่ต้องหาอาหารไทยกินไม่งั้นเดี๋ยวกูลงแดงตาย ผมบอกงี้ครับว่า เบื่อบ้างก็ได้นะฮะอาหารไทย เพราะต้องบอกเลยว่าอาหารไทยที่นี่รสชาติไม่ได้เหมือนบ้านเรา 100%คุณอาจจะผิดหวังก็ได้ ฉะนั้นถ้ามานี่ทำตัวให้เบื่ออาหารไทยบ้างก็ดีฮะ ไปลองอาหารใหม่ๆแปลกใหม่ในชาติอื่นบ้างก็ได้ นานๆกินทีหรือซื้อวัตถุดิบมาทำเอง ผมว่าอันนี้ประหยัดสุดแล้วก็ง่ายสุดนะครับ แล้วก็ได้รสชาติที่ถูกใจด้วย ถ้าคุณทำเป็นนะ อันนี้คืออย่างแรกก่อน ฉะนั้น ห่างประเทศได้ไม่นานอย่าเพิ่งรีบกระแดะอยากกินแต่ของไทย เพราะว่ามันแพงมากครับที่นี่นะครับ การกินอาหารแพงๆที่นี่ คุณต้องคิดหนัก ถ้าเกิดคุณไม่ได้รวยอะไรแบบเงินเหลือเฟือ คุณต้องคิดเลยว่าเฮ้ยกูต้องทำงานกี่ชั่วโมงวะเพื่อมาจ่ายอาหารมื้อนี้นะครับ ดังนั้น ใช้ชีวิตคิดนิดนึงนะครับ คราวนี้เนี่ยอย่างผมเนี่ยผมใช้ชีวิตผมเองเป็นคนปรับเรื่องการใช้ชีวิตมาสักพักแล้วเรื่องการทานอาหาร2มื้อนะฮะซึ่งทานช่วงสายๆกับช่วงบ่ายๆพอมาอยู่ที่นี่ปุ๊บผมก็คิดเอ๊ะเราจะทานอะไรดีวะให้ง่ายที่สุดแล้วก็ได้สุขภาพดี ต้องบอกเลยว่าออสเตรเลียมันเป็นแหล่งของ ต้องบอกไงดีล่ะ มันจะว่าเป็น ต้นกำเนิดเลย มันก็ใช่ในหลายๆแบรนด์ก็คือพวกอาหารเสริมเพื่อสุขภาพที่นี่อาหารเสริมเยอะมากนะครับในออสเตรเลียนะครับแล้วก็มีแบรนด์จากประเทศอื่นๆด้วยแต่ซึ่งที่เนี่ยโอ้โหร้าน chemist เนี่ยนะคุณไปดูเลยมีอาหารเสริมเพียบนะหลากหลายแบรนด์ผมถือว่าเป็นสวรรค์ของผมเลย ผมก็เลย ไปซื้อพวกอาหารเสริมนะครับรวมถึงเวย์โปรตีนฮะแต่ไม่ใช่เวย์ที่เล่นกล้ามนะฮะเป็นเวย์โปรตีนที่ <coughs> สำหรับ บำรุงร่างกายอ่ะมีวิตามินนู่นนั่นนี่นะครับก็ไปซื้อมาเพื่อสำหรับกินในมื้อเช้าผมกินวิตามิน แล้วก็เวย์โปรตีนในตอนเช้าแล้วก็อาจจะมีขนมปังสัก1แผ่นอะไรแบบนี้ เท่านี้พอแล้วร่างกายเราได้รับโปรตีนคาร์โบไฮเดรตและวิตามินต่างๆมากมายนะครับ ส่วนมื้อที่2เนี่ยคุณอยากกินอะไรอันเนี้ยผมแล้วแต่ไลฟ์สไตล์เลยอย่างผมถ้าผมไม่อะไรมากผมก็อาจจะทำแซนด์วิชหรือว่าขนมปังสัก 4-5 แผ่นนะฮะเอาไว้กินตอนบ่ายนั่นคือพอละวันไหนอยากได้พิเศษหน่อยนะครับ ผมก็อาจจะแบบไปซื้อ อาหารข้างนอกกินนะครับแต่ว่าผมจะคำนวณแบบนี้ครับว่าอย่างซื้อขนมปังเนี่ยซื้อมา1แถวแผงหนึ่งใหญ่ๆเนี่ยนะฮะ เก็บได้ประมาณ 4-5 วันเรากินได้ในวันประมาณ โอ้เยอะอะ 5-6 แผ่นเราแบ่งๆกินเลย 4-5 วันพอดีหมดถุง ใช้ทุนอยู่ประมาณสัก 2-3 หรือ 4 ไม่เกิน 4 เหรียญนะฮะไม่รวมกับพวกแจมนะครับแจมที่นี่เขาจะเรียกว่าเป็นแบบ spread อะไรประมาณนี้นะครับก็บางทีเราไปหาดูตามซูเปอร์มาร์เก็ตมันไม่ได้เขียนว่าแจมนะครับนะต้องไปลองเดินดู ก็แต่แจมเนี่ยมันก็จะแบบราคาอาจจะสูงหน่อยแล้วแต่คุณภาพนะอาจจะ4เหรียญ5เหรียญแล้วแต่นะครับแต่ว่ามันอยู่ได้นานฉะนั้นคุณก็จะประหยัดรายจ่ายในแต่ละวันไปได้เยอะมากถ้าเกิดว่าคุณซื้อขนมปังแบบนี้มากินนะครับ อันนี้สำหรับคนที่ไม่ได้ชอบทำอาหารนะอย่างผมเนี่ยผมขี้เกียจทำอาหารก็จะเป็นแบบนี้แล้วก็ พอมื้อที่2ถ้าผมไม่กินขนมปังผมกินอะไรบางทีผมก็ไปดูพวกเบอร์เกอร์ครับในแมคโดนัลล์ซึ่งเบอร์เกอร์ที่นี่เป็นเบอร์เกอร์เนื้อก็มีนะฮะ ซึ่งมันถูกมากเจอถูกสุดนะ3เหรียญ3เหรียญตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ75บาท75บาทผมถือว่าเอ้ยโอเคถ้าเราหาเงินหรือว่าทำงานที่นี่เป็นพาร์ทไทม์เก็บเงินได้สักชั่วโมงละประมาณ25เหรียญกิน3เหรียญเหลือ22ผมถือว่าคุ้มมากนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยหรือว่าไปกินแบบพวกซูชิบาร์นะครับมันก็จะมีเป็นแบบเป็นซูชิ roll ครับโอ้โหแท่งใหญ่เหมือนกันนะครับก็ประมาณ 3-4 เหรียญเนี่ยอย่างเงี้ยก็ไม่แพงถ้าเราเป็นคนกินง่ายอยู่ง่ายเงินคุณจะเหลือเยอะมากเงินคุณจะเหลือเยอะมากคุณจะไม่ผลาญเงินตัวเองจนหมดไม่เหลือนะครับ ส่วนน้ำเนี่ยผมจะไม่ซื้อดื่มเลยพยายามไม่ซื้อดื่มเลยผมจะใช้วิธีการไปซื้อนะฮะมันจะมีเป็นเหยือกน้ำเป็นเหยือกน้ำนะฮะสำหรับกรอง เดี๋ยวขึ้นรูปให้กันแล้วกันเดี๋ยวถ่ายรูปแล้วขึ้นรูปให้นะครับ มันจะกรองน้ำได้ครับก็20เหรียญได้กรองได้ประมาณลิตรกว่าลิตรครึ่งประมาณนี้นะครับก็เอาไว้ดื่มนะครับแล้วก็เติมใส่ขวดแล้วก็เวลาออกไปข้างนอกถ้าว่าน้ำหมดเนี่ยมันก็จะมีจุดเติมน้ำอยู่แต่ว่าที่เนี่ยมีไม่เยอะนะครับจะมีอยู่ใน ตรง Rundle Street นะประมาณ1จุดมั้งแล้วก็ตามห้องสมุดนี่เติมน้ำได้ตามห้องสมุดนี่น้ำสะอาดมากนะครับไม่ค่อยแนะนำให้ดื่มมั่วทุกก๊อกนะครับเพราะน้ำที่เนี่ยบางทีไม่อร่อยผมเห็นตรง park นี่มีอีก1จุดอยู่ตรงนู้นนะครับตรงนู้นเนี่ยต้องให้ดูตรงนู้น ประมาณไหนวะเดี๋ยวนะ ประมาณแถวๆเนี้ย แถวๆนี้แหละนะครับ มี1จุด มันจะเป็นแบบเหล็กโค้งๆสีดำๆนะครับ ก็เอาไว้เติมน้ำดื่มได้นะครับตาม park เนี่ยจะมีแต่ถามว่าเยอะไหมไม่เยอะถ้าเทียบกับเมืองอื่นที่ผมเคยอยู่นะอย่างบริสเบนอย่างเพิร์ธเนี่ยมีเยอะกว่ามาก แอดิเลดมีไม่เยอะนะครับไม่รู้ที่นี่เขารวยกันหรืออย่างไรเขา ซื้อน้ำดื่มกันหรือเปล่า <laughs> นะฮะแต่ว่าหรือถ้าเกิดว่าคุณไปตามร้านอาหารหรือว่าไปตามบาร์นะอย่างเช่นไปดื่มนั่งดื่มเบียร์อะไรก็ตามเนี่ยเขาจะมีน้ำเปล่าบริการอันนี้ดื่มเต็มที่เลยคุณจะไว้เติมขวดของคุณก็ได้ นี่ผมกำลังพยายามจะสอนคุณใช้ชีวิตแบบโคตรงกใช่ไหมเนี่ย <laughs> นะครับ เบียร์หรืออะไรก็ตามที่นี่ถามว่าแพงไหมก็ไม่ได้แพงผมว่าพอๆกันกับน้ำหรืออาจจะ ถ้าเป็นก็ไปนั่งร้านอาจจะแพงกว่านะ เสิร์ฟเป็นแก้วแก้วหนึ่งอาจจะ6เหรียญ9เหรียญ10เหรียญอันนี้แล้วแต่นะครับฉะนั้นดีที่สุดคือถ้าเกิดคุณไม่ใช่คนช่างดื่ม ไม่ต้องดื่มเยอะก็ได้ครับเปลืองนะครับผมเองไม่ค่อยชอบดื่มแต่มาเนี่ยดื่มไปหลายแก้วแล้วเพราะเพื่อนๆชวนแต่หลังๆเริ่มรู้สึกว่าเสียสุขภาพว่ะเสียดายวิตามินที่กินเข้าไปนะฮะ มันสลายออกหมดอะถ้ากินเบียร์กินเหล้านะครับผมก็เลยมองว่าเดี๋ยวจะเลิกแบบขาดละนะฮะเจอใครคงจะแบบนานๆจิบทีหรือไปนั่งดูนะฮะอย่างเมื่อวานก็มีนิดหน่อยแต่ว่าพอดีเขาซื้อมาแล้วมันเป็นเบียร์แบบ 0%แอลกอฮอล์ก็เลยงั้นก็กินได้นะครับ มันไม่มีแอลกอฮอล์ คืออันนี้เป็นเรื่องต้องบอกว่าเป็นไลฟ์สไตล์ส่วนบุคคลนะคุณไม่จำเป็นต้องตามผมทุกอย่างก็ได้นะครับ เอาเป็นว่าคุณชอบแบบไหนคุณวางแผนชีวิตตัวเองเอาถ้าคุณมีเงินเหลือเฟือจะเผาผลาญมันทิ้ง แล้วแต่ฮะจะใช้ชีวิตหรูแค่ไหนก็ได้เที่ยวหรูกินหรู จะไปกินมื้อใหญ่กับเพื่อนๆแชร์กันยังไงก็ได้ครับแต่อย่างที่บอกครับอยู่ที่นี่นะฮะผมอยากให้คุณเนี่ยพยายามเป็นคนที่ตรงไปตรงมาที่สุด อย่าเกรงใจอะไรมากมายตรงไปตรงมากับเพื่อนๆเพราะอะไรถ้าเกิดคุณอยากคบใครแบบนานๆ ตรงไปตรงมาดีสุดครับ นะครับ อย่าแบบ ไม่พูดไม่จาอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งแล้วก็แอบไม่พอใจไปนินทากันลับหลังแล้วก็มาทะเลาะกันนะครับเพราะว่าอะไรเพราะอยู่ที่เนี่ยคนไทยมันไม่เยอะนะครับ ทำอะไรนิดเดียวเนี่ยบางที มันก็เมาส์ถึงกันได้ฉะนั้นเนี่ย เอาเป็นว่าเราพยายาม keep connection หรือว่าทำให้ความสัมพันธ์มันดีด้วยการตรงไปตรงมาแบบ ไม่ใช่แบบโอ้ขวานผ่าซากนะแต่คือพูดกันแบบเฮ้ยชัดเจนอย่างเช่นเฮ้ยวันนี้เราแบบไปกินอาหารกันเนี่ย จ่ายใครจ่ายมันนะเว้ยอาหารสั่งมาจานใครจานมันนะครับหรือถ้าจะแชร์อาหารร่วมกันเนี่ยนะครับเราก็ ตกลงกันเลยว่าเฮ้ยเราจะสั่งมากี่อย่างเราจะกินแบบเท่าๆกันนะเว้ยเพื่อนนะ เราแชร์จะได้เสมอภาคกัน มันจะได้ไม่มีใครรู้สึกว่าโหกูกินน้อยมึงกินเยอะมึงจ่ายเท่ากูได้ไงอะไรเงี้ยนะครับ ถ้าจะสั่งเพิ่มอะไรก็ตามนะครับก็ต้องคุยกันก่อนเฮ้ยอันนี้กูสั่งเพิ่มเองกูกินนะมึงไม่ต้องจ่ายอันนี้นะเดี๋ยวบิลมามึงไม่ต้องจ่ายส่วนนี้เนี่ยแฟร์ๆแบบเนี้ยคุณมันจะทำให้คุณเนี่ยสามารถคบกับคนได้นานครับนะครับนี่บอกไว้ก่อนเพราะว่าอะไรบางทีหลายคนลืมมาแล้วลืมตัวฮะพอมาแชร์ปุ๊บแหมกูได้ทีเลยกูแดกแดกให้เรียบเลยซัดให้เรียบเลยอะไรประมาณนี้นะฮะแล้วก็แชร์เท่ากันเสียเงินน้อยแบบนี้อันนี้ไม่เอานะฮะบางคนเขาอาจจะไม่กล้าพูดบนโต๊ะ อาจจะเฉยๆต่อหน้าแต่พอลับหลังแล้วเขาอาจจะเกลียดขี้หน้าคุณแล้วไม่อยากไปแชร์กับคุณอีกเลยก็ได้ ฉะนั้นเนี่ยอันนี้ฝากไว้คิดนะครับ บางทีคนเราใช้ชีวิตมา อาจจะสั้นหรือยาวไม่เท่ากันนั้นประสบการณ์เนี่ยมันไม่เท่ากันอันนี้ก็ต้องแนะนำกันได้บอกกันได้สอนกันได้นะเขาเรียกมารยาทในการเข้าสังคมนะครับคือฝรั่งชอบอยู่แล้วแหละการแชร์หรือ go half เขาเรียกเนี่ยมากินแล้วก็มาเฉลี่ยจ่ายกันแชร์กันนะครับแต่มันก็ต้อง เขาเรียกอะไรอย่าตะกะตะกามอย่ากินให้มันมากมายนะถ้าเกิดว่าจ่ายเท่ากันก็ให้พอดีพอดีหน่อยนะครับอะไรประมาณนี้ นะเนี่ยฝากไว้ในเรื่องการใช้ชีวิตที่นี่นะครับหรือถ้าดีสบายใจสุด กินของใครของมันน่ะซื้อของใครของมันมานั่งกินจบนะครับความสัมพันธ์จะได้ไม่แบบด่างพร้อยนะ แล้วก็ เสื้อผ้าที่นี่ถามว่าแพงไหมเอาจริงๆนะมันก็ไม่ต่างกับไทยหรอกครับฉะนั้นเอาเสื้อผ้ามาได้ดีที่สุดอากาศแอดิเลดเย็นค่อนข้างเย็นนะครับตอนนี้ เข้าสู่สปริงละคือหมดหน้า winter นะครับกำลังจะมาสู่สปริงนะแล้วก็จะไปอะไร summer summer แล้ว autumn autumn แล้ว winter วนอย่างเงี้ย นะครับฉะนั้นสปริงเนี่ย เดี๋ยว ต้นไม้ใบไม้มันจะเริ่มกลับมานะครับ มันก็จะมีฝนมีครึ้มๆเนี่ยตอนนี้ก็มีฝนปรอยๆเบาๆนะครับฉะนั้นเนี่ยอากาศมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยอึมครึมหนาวๆเย็นๆเปียกๆผมยังไม่รู้ว่าหน้าร้อนเป็นยังไงเดี๋ยวต้องรอเจอในช่วงปีหน้าแต่ว่าตอนนี้เนี่ยอากาศประมาณนี้ใครมาช่วงนี้เอาเสื้อผ้าหน้าหนาวนะครับมาให้เยอะที่สุดแล้วกันนะครับ จะได้แบบ ไม่ต้องมาซื้อใหม่นะฮะที่สำคัญเวลามาจัดกระเป๋าให้ดีนะครับอย่าให้เกิน40กิโลถ้าเกิดคุณซื้อแม็กซิมัมมาเพราะว่าส่วนใหญ่น้ำหนักอ่ะมันไม่เกินนี้หรอก40กิโลนะฮะสำหรับโหลดนะ สำหรับแบกขึ้นหลังเนี่ยอย่าให้เกิน7โลเด็ดขาดอย่าเด็ดขาดเพราะ ถ้าคุณมาต่อเครื่องนะฮะที่เมลเบิร์นหรืออะไรก็ตามเขาซีเรียสมากเรื่องน้ำหนักเกินนะครับที่ไทยอาจจะปล่อยนะแต่ถ้ามาต่อเครื่องเมลเบิร์นไม่ปล่อยนะครับ ก็ไม่ใช่ทุกเคสที่โชคดีแล้วเขาปล่อยนะฮะต้องบอกเลยส่วนใหญ่โดนหนักนะครับ ก็นี่เตือนไว้นะฉะนั้นการมาอยู่แอดิเลดบางคนถามว่าพี่ใช้เงินวันเท่าไหร่อะไรยังไงผมกล้าพูดเลยถ้าให้ผม เฉลี่ยผมว่าผมใช้เงินไม่เกินวันละ10เหรียญ ไม่เกินวันละ10เหรียญนะครับเพราะเฉลี่ยจากอาหารที่ผมกินตอนเช้ากับตอนบ่ายแล้วไม่เกินครับ ยกเว้นถ้าเราต้อง ไปสังสรรค์กับเพื่อนอย่างเช่นอาจต้องมีแชร์อะไรบ้างอ่ะมันก็จะเพิ่มตรงนั้นไป หรือต้องมาซื้อของใช้อะไรเพิ่มเติม อันนี้ตอนนี้ผมเสียส่วนใหญ่นะเสียกับพวกของใช้ครับ ของจำเป็นที่ต้องเอามาใช้อยู่ที่นี่ หรือเสียกับค่าสมัคร สมัครตอนนี้ผมสมัครเรียนRSA เพื่อสอบนะเป็นใบสำหรับ ทำงานถ้าจะเสิร์ฟแอลกอฮอล์อะไรอย่างเงี้ยนะผมก็สอบเอาไว้เผื่อทำแหละ ไม่รู้จะได้ทำหรือเปล่าแต่เผื่อนะครับ ก็ค่าใช้จ่ายตอนนี้เรื่องเรียนเรื่องสอบซะส่วนใหญ่แล้วก็ของใช้ที่มันแบบหมดไปอะไรเงี้ยนะอ๋อบางคนถามว่าต้องเอาพวกโลชั่นของใช้มาไหม เอามาสักส่วนหนึ่งก็ดีครับ ไม่ต้องเอามาใหญ่มาก เพราะที่นี่มีแล้วก็ราคาไม่แพงแล้วไซส์ใหญ่มาก นะครับ ราคาถูกไซส์ใหญ่ที่นี่มี ส่วนโลชั่นที่แบบทานหน้าต่างๆ บางคนบอกเฮ้ยฉันเคยใช้ของที่ไทย เคยซื้อวัตสันเคยซื้อบูธอะไรเงี้ย ที่นี่จะมีไหมบอกเลยครับว่ามีนะครับ มีร้าน chemist ก็มี หรือมันจะมีร้านขายเครื่องสำอางอย่าง มันจะมีร้านไดโซะด้วยนะ ที่เหมือนขายของ 60 บาทบ้านเราอะครับ อยู่ในห้างที่นี่แหละที่ London Street แล้วข้างๆกันก็จะมีร้านที่เป็นของเอเชีย ซึ่งก็จะมีเครื่องสำอางจากเอเชียครับ มีหมดที่เราเคยใช้อะอาจจะบอกว่าไม่ครบทุกอย่างแต่ว่าก็ค่อนข้างเยอะ แล้วมันมีสิ่งที่ผมใช้ฉะนั้นผมไม่worry เรื่องนี้ละ ผมเจอแหล่งละนั้นถ้าอะไรหมดผมซื้อที่นี่ได้นะครับ ก็ โดยรวมก็ประมาณนี้นะใช้ชีวิตยังไงให้มันประหยัดและคุ้มค่าในการอยู่ต่างประเทศ โดยเฉพาะการอยู่แอดิเลดนะครับ แนะนำอีกเรื่องหนึ่งนะฮะเรื่องของที่พักบางคนเนี่ยมาที่นี่แล้วมาอยู่พวกหอพักนักศึกษานักเรียนต่างๆ ซึ่งบางทีราคามันสูงนะครับ แนะนำว่า ถ้าไม่อยากรีบ sign contract แบบ 6 เดือนปีหนึ่งลองหา โฮสเทลอยู่ก่อนนะฮะที่ราคาแบบถูกๆ แล้วก็ไม่ต้องแบบผูกสัญญา หรือว่า คุณค่อยๆหา share house ก็ได้ อันนี้จะประหยัดกว่านะครับ ก็แนะนำไว้ประมาณนี้ แต่ใครชอบใช้ชีวิตแบบไหนก็แล้วแต่คุณนะ อันนี้ผมแนะนำเอาไว้ ยังไงก็ฝากติดตามบ้านพี่ที่แอดิเลดด้วยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งด้วยครับ เจอกันใหม่คราวหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ